สวัสดีค่ะจะเล่าประวัติ อู๋ กิตติภณ พระเอกน้องใหม่ดีกรีหนุ่มนักเรียนนอก ประวัติเริ่มแรก ชื่อจริงชื่อว่ากิตติภณ ทิพยทยารัตน์ ชื่อเล่นอูค่ะ โดยอูเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สำหรับด้านครอบครัว อูก็มีคุณพ่อวิทูลนะคะ แล้วก็มีคุณแม่ด้วยค่ะ สำหรับด้านพี่น้อง อูก็มีพี่ชายชื่อว่าคุณเอ็มฉัตรชัยนะคะ โดยครอบครัวของอูก็ทำธุรกิจบิ๊กซงซุปเปอร์สโตร์ค่ะ ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าที่อยู่ประจำจังหวัดสมุทรสาคร ประวัติการศึกษา อู๋ กิตติภณสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย และอู๋ กิตติภณก็ไปศึกษาที่ University of Washington Bothell ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ถือได้ว่าอูมีดีกรีเป็นหนุ่มนักเรียนนอกค่ะ อู๋ กิตติภณมีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร สำหรับสิ่งที่อูใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กก็คืออูอยากจะเป็นนักมวยค่ะ เพราะว่าอูชอบดูมวยปล้ำทุกวันเสาร์ แต่เมื่ออูดูดูไปดูมาก็เห็นว่ามวยปล้ำมัน over acting มาก อูจึงมาดูมวยไทยค่ะ และอูก็ดูมวย เอ็ม เอ็ม เอ หรือศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานค่ะ และอูก็ดูมวยบ็อกซิ่งนะคะ ถ้าเป็นแนวต่อสู้อูชอบดูทั้งหมดเลยค่ะ และอูก็ได้ไปฝึกซ้อมมวยนะคะ ก็ได้พื้นฐาน basic ของมวยมาบ้างค่ะ สำหรับนักมวยที่อูชื่นชอบก็คือแสงชัย พี เค เพราะว่าดูแล้วพี่เขาเก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับดาราที่ชื่นชอบก็คือณเดชน์ คูกิมิยะ ซึ่งอูบอกว่าพี่เขาแสดงได้ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับสิ่งที่อูรักอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ก็คือการเลี้ยงปลาค่ะ ก็เรียกได้ว่าอูนี่คลั่งรักปลาสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าอูลงทุนขุดบ่อเลี้ยงปลา โดยปลาที่อูเลี้ยงก็จะมีปลาคราฟ ปลาอเมซอน ปลาแรดเทอร์แคสฟิช ซึ่งอูจะชอบปลาตัวใหญ่ๆค่ะ สำหรับบุคลิกนิสัยส่วนตัวของอู๋ก็จะเป็นคนที่ พูดน้อยนะคะ แต่ว่าอู๋เป็นคนที่ทำงานทุ่มเทตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ ประวัติการเป็นนักแสดง อู๋ กิตติภณก็ชอบการแสดงตั้งแต่ยังเด็กเลยนะคะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อยากจะให้เน้นเรื่องการเรียนก่อนค่ะ และเมื่อคุณเอสุภชัยได้เห็นรูปใน ไอ จี ของอู๋ กิตติภณก็สนใจค่ะ คุณเอสุภชัยก็ได้ติดต่อพี่ที่เรียนสวนกุหลาบให้ติดต่ออู๋อีกทีค่ะ อู๋ก็ได้มาปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่และทางบ้านนะคะ ก็อยากให้อู๋เรียนจบก่อนค่ะ ต่อจากนั้นเมื่ออู๋เรียนจบอู๋ก็ได้ติดต่อไปยัง คุณเอสุภชัยค่ะ ซึ่งคุณเอสุภชัยก็ได้พาอู๋มาเซ็นสัญญากับช่องสามเลยนะคะ และเพื่อเตรียมการเป็นนักแสดงอู๋ก็ได้ไปเรียนการแสดงมาบ้างค่ะ แล้วก็ไปเรียนร้องเพลง แล้วก็เรียนการฝึกพูดด้วยนะคะ และผลงานที่เข้าสู่วงการบันเทิงชิ้นแรกก็คือได้เป็นพระเอก เอ็ม วี เพลงแนะนำให้เป็นแฟนเรา ของสาวโบเมลดาค่ะ ซึ่งใน เอ็ม วี อู๋ก็เป็นหนุ่มที่น่ารักมากๆเลยค่ะ และอู๋ กิตติภณก็ได้รับโอกาสดีได้เล่นละครเรื่องแรกก็คือละครเรื่องกลเกมรักทางช่องสามค่ะ โดยอู๋ได้รับบทของอานนท์หนุ่มมาดเข้มปากไม่ตรงกับใจและดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะคะ แต่ว่าอู๋ก็ได้รับคำชื่นชมคอมเมนต์จากแฟนๆมากเลยนะคะ และผลงานต่อไปก็จะมีคุณเอสุภชัยกำลังทำโปรเจกต์ใหญ่นั่งแท่นเป็นผู้จัดซีรีส์วายเรื่องแรกก็คือเรื่องรักสาบสูญ โดยอู๋ก็ได้เป็นนักแสดงนำในซีรีส์วายเรื่องนี้ด้วยค่ะ ซึ่งแนวเรื่องก็เป็นแนวแฟนตาซีผจญภัยผสมผสานความรักและดราม่า และอู๋ก็มีงานละครเรื่องสิ้นแสงตะวันทางช่องสาม ซึ่งอู๋ กิตติภณรับบทเป็นหนุ่มพราวเสน่ห์ ซึ่งจะต้องมีเรื่องราวความรักกับสามสาวนะคะ ก็มีน้ำฟ้า เดนิส และจีน่าค่ะ แฟนๆ ก็มาติดตามผลงานของอู๋ กิตติภณต่อไปนะคะ